พี่น้องกลุ่มเห็ดพิษออกหลายหลายๆเนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าสัตว์กินแล้วคนกินได้บ่แมนพี่น้อง จุดจียังกิน แต่คนกินบ่ได้ เห็นบ่ เขาจะไปเสียสัตว์ แล้วก็ว่าต้มใส่ข้าวเขาบ่แดงบ่เห็ดแดงก็แดงเห็ดบ่แดงก็บ่แดง เสียบ่ได้เขาต้องศึกษาพี่น้อง ถ้าไม่รู้จักก็ไม่กินเนาะบอกไผบอกข่อยนี่ละ เอาไว้จะข่อยมาหาเห็ดดี พูดนะพี่น้อง สัตว์กินบ่กิน เบิ้งมันกัดแต่ลมเลยเงียงละงางอยู่นี่หอยทากก็กินมัน พุ่น ถ้าเป็นเห็ดกินนี่บ่ยั้งเอาไปนี่แล้วคนเอาไปเมื่อถ้าเป็นเห็ดผึ้งหวานมาพี่น้องขอพาบุเจ้ามาเบิ่ง เบิ่งเห็ดพิษมันซื้ออีหยังซื้อเห็ดพิษเอิ้นมันเห็ดพิษนี่ พุ่นน่ะเป็นจีแตงมูนูมีนี่ เป็นว่าเห็ดเกียสีแดงจายไวถามว่างามบ่งามขนาด งามจนย่านว่าเถาะพี่น้องเห็นเห็นบ่ถ้าคนบ่ฮู้จักนี่เห็นบ่ นี่เห็ดพิษเด้นี่ ว่าแม่นเห็ดละโงกเด้นี่ กลุ่มเห็ดพิษ อืม พูดนะ หาพาไปพี่น้องเบิ่งไข่จังสีมันว่าแม่นว่าไข่เห็ดละโงกเด้ พูดนะพี่น้องความงามของเพิ่น สวยขนาด แล้วกับแมงลีนมาก็กินเด้ นะ แมงลีนมาก็กิน แต่คนกินบ่ได้ คนนี่คันกินเข้าไปก็ เด้ ถ้าร่างกายบ่ดีก็เดถ้าร่างกายบ่น่าก็ต้องไปล้างท้องแล้วนี่ เห็นบ่ มันสื่อภาษาฝรั่งเศสมันมี อย่าสิ ให้เบิ่ง งามคักพี่น้องความงามนี่ สวยแต่กินบ่ได้ พาพี่น้องมาส้มเห็ดพิษเห็ดผึ่งบ่ได้จักดอก มีแต่เห็ดพิษออกเห็ดเบี้ยออกเขาเอิ้นเห็ดเบี้ยเนาะ นี่ เพิ่นน่ะพี่น้องเวิ้งนี่แมนเบิด มั่งกะตาไว้เลยนี่พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดพิษ มันสิเป็นหุ่มต้นจังซี่มันสิมันก็ออกเป็นหม่องเป็นหม่องอยู่พี่น้อง งามเนาะ พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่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 งจีนี่ เบิ่งจีนี่ จีนี่อย่างงามเลยพุ่น พุ่น เห็ดเพิงหวานบ่มี ท่านได้ได้จักดอก มีแต่เห็ดพิษ ออกบักหลายเลย เป็นกุ้มบักไงพุ่น คลิปนี้พามาเบิ่งเห็ดพิษเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งความงามของเพิ่นแต่รับประทานไม่ได้ สวยอันตรายเขาบอกว่างามๆจังสีอันตราย ส่วนพี่น้องวางเวิ้งนี่แมนเบิด นี่ เขาเสียบ่ได้จุจี้ก็มากินแมงลินหมาก็มากินบักหอยทากก็มากิน เอาว่าสัตว์กินได้ เรากินไม่ได้เห็นว่าพี่น้องนี่มันมาจ่อมังให้พี่น้องมังนี่มันมาจ่อกินนี่ มันยังบ่ได้เข้าโรงพยาบาลเนาะสัตว์เนี่ย นั่น พี่หานทักมา วอมาแล้ว มาแต่ว่าอยู่คนละหม่องพี่น้อง มาอยู่แต่ว่าอยู่คนละหม่องข่อยอยู่ผู้เดียวในป่าได้วากวากไป คันโดนคืนคม ก็จะ เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยพาพี่น้องมาเบิ่งงามหลาย มามาเบิ่งความสวยธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ยังไงก็พาดูธรรมชาติเห็ดเบียร์ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าคลิปนี้เป็นคลิปเห็ดเบียร์นะคะ <laughs>